กรอบมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเซ็งจะแจวมาอีกแล้วค่ะเมื่อเจ้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกะหล่ำกันนะคะ เห็ดกะหล่ำมาดูค่ะว่ากะหล่ำของเราทำยังไงนะคะกะหล่ำประเทศนอกแก้นคักเถอะได้มื้อเจ้าค่ะ นี่ ว่าคือกะหล่ำบ้านเฮาค่ะ แอนจะใช้กะหล่ำแบบนี้นะคะ ในการที่ทำอะไรเอ่ย ผัดไทยแล้วก็ผัดผักต่างๆ นานาในร้านเราค่ะ เพราะว่าเขามีราคาค่อนข้างต่ำกว่าอันกะหล่ำที่เป็นหัวยาวๆนะแม่ค่ะ เฮากะสิผ่าครึ่งโลดเด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่นะคะ แอนทำเสร็จนะคะเพื่อนๆ ผักที่เราทำเสร็จนี่ มาดูกันนะคะว่าแอนสิเฮ็ดจังไดค่ะ แอนจะเอาใจมันออกแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้ว ผักทุกอย่างของเราเราทำด้วยมือนะคะ ผักทุกอย่างนี่ค่ะ แล้วแอนจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะมื้อเจ้าคะนี่ค่ะ ผักมันจะมีสองตัวกับตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เขาจะแข็ง ตัวนี้เขาสิมีค่อนข้างที่แบบว่าค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเอามาทำกะเหลี่ยมกะหล่ำเหลี่ยมค่ะกะหล่ำใบพัดนะแม่ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี่ทำตามสบายเลยนะสิได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นนะ แล้วแอนก็จะเอาใส่กะละมังตัวนี้นะคะ แอนจะแช่น้ำก่อนนะคะถ้าเฮ็ดแล้วค่ะ เราจะไม่เอาแบบนี้ไปใช้เลยนะ ส่วนตัวนี้เห็นปะค่ะเฮากะหั่นธรรมดาเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะไปเป็นกะหล่ำฝอยที่เราทำผัดไทยนะคะเขาสิได้อ่อนเด้อค่ะเด้อ เห็นปะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปในตัวนี้นะคะสองตัวนี่คือเฮาสิแยกกันไว้บัดเฮาเฮ็ดเลยค่ะ เห็นไหม ตัวนี้แบบนี้ นี่ค่ะ ชิ้นนี่แล้วแต่เพื่อนๆจะทำเลยนะ สอบสิ้นแบบใดสอบสิ้นน้อยสิ้นใหญ่สิ้นสั้นสิ้นนั่นแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆอยากเอามาทำตัวนี้ด้วยแบบนี้ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้เขาสิแยกกันออกง่ายนำค่ะกะหล่ำเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแก่นน่ะไหมค่ะ แน่นหนามาก นี่ค่ะ แอนทำผักนี่ แอนไม่ใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหยัง เฮาเฮ็ดความเร็วมากค่ะ แล้วก็ผักทุกตัวของเรา เราก็เอาไปแช่น้ำเย็นออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บางคนเขาก็ไม่ทำแบบนี้นะคะ บางร้านเขาก็ไม่ใช้ผักตัวนี้ แต่ที่ร้านเราใช้ตัวนี้เพราะว่าราคาอาหารของเราอย่างที่ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่า ราคาอาหารของแอนไม่ได้สูงนะคะ นี่ค่ะ แล้วผักของเราทุกตัวนี่ เฮาสิบ่ใส่ผักแช่แข็งโดยเด็ดขาดนะคะ ผักของแอนทุกตัวนี่ แอนสิใส่ผักสดค่ะหมู่เจ้าค่ะ ถึงอาหารเราจะถูกแต่เราไม่ใช้ของแช่แข็งค่ะ เห็นไหมคะ ก็สิเริ่มได้แบบนี้นะคะ เราจะทำมากทำน้อยนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ เฮากะเอาค่ะ วันหนึ่งเราจะทำหกเจ็ดทีก็ได้ เฮาบ่จำเป็นต้องมานั่งทำแต่ผักตัวเดียว สิไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เราก็ทิ้งนะคะ ก็สิ เราหั่นตรงข้างๆแบบนี้นี่ เขาสิแตกออกง่ายเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เฮาบ่ต้องมานั่งจัดการว่าเขาสิแตกบ่ เขาสิหลุดออกจากกันบ่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราสับเฉียงลงนะคะ แต่ถ้าเราหั่นแบบนี้นะ ลายแบบนี้ไปเลยนี่ มันสิหลุดออกจากกันยากนะแม่ค่ะ แต่ก็ง่ายอยู่หรอก แต่ว่ามันก็แล้วแต่ถนัดเนาะค่ะ แอนน่ะสิเน้นความเร็วนำค่ะ เราต้องไวทั้งมือทั้งมีดนะคะ ปากไวบ่เอาค่ะ ไวทั้งมือทั้งมีดนี่โอเค ทำงานทุกวันเพื่อนๆ ช่วงนี้เด็กแอนไม่สบายค่ะ เพราะว่าเขาทำอะไรนะคะ เขาทำมันงานไม่ แบบว่าถ้าไม่สบายเราก็ไม่อยากเอามา เห็นไหมค่ะ ส่วน นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆว่ากะละมังเราน้อย เราแบ่งอีกอันนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บางคนก็ว่าทำไมทำชิ้นใหญ่จัง แล้วแต่เรานะคะ เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดตามสบายของเฮาโลดค่ะมื้อเจ้าค่ะ กะหล่ำนี่ ลำพังเขาอยู่ในตู้นี่ เขากับว่าท่านได้กรอบดีเด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่เวลาที่เราเอามาหั่นแบบนี้พร้อมที่จะใช้แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆแช่ไปในน้ำเย็นอีกสักประมาณ 10 นาที 15 นาทีนี่ เขาสิแบบว่าจังไหนล่ะ โอเคเลยนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาสินะคะ เดี๋ยวแอนเอาตัวนี้ออกก่อนค่ะ อันนี้แอนจะทิ้ง นี่นะคะ เขาสิทิ้งไหม แบบนี้ค่ะ แอนว่าตัวนี้มันเยอะอยู่ใช่ไหม แบ่งใส่ตัวนี้นิดนึงค่ะ นี่นะคะ เขาสิได้ถืกน้ำหมดค่ะ นี่นะคะ พอเราได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คือตัวเด็ดของเรานะ น้ำนี่ เขาเปิดน้ำเย็นสุดเลยนะคะ ระบบน้ำที่นี่เขาสิมีนะ ที่เมืองนอกที่ต่างประเทศแอนว่าทุกๆที่นั่นแหละ เขาสิมีระบบน้ำเย็นนะคะ เราเปิดไปสุดเลยค่ะ แล้วเราก็น้ำส้มสายชูเหยาะลงไปนะคะ มื้อเจ้าค่ะ เขากรอบแบบกรอบจริงๆเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ให้ท่วมนะ แล้วเราก็สิได้ผักที่กรอบค่ะมื้อเจ้าค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็แช่ไว้อย่างนี้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ น้ำส้มกับอันนี้นี่ ผักเพิ่นกะสิโอเค หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ตะแกรงแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ พักให้น้ำเขาสะเด็ด แล้วเราก็ใส่กล่องเก็บเข้าไปในตู้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับการทำกะหล่ำให้กรอบแล้วก็หวานแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนแอนเอาขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ เฮากะสิได้อยู่ประมาณนี้นะคะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำออก แล้วเราก็กรอกใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เคล็ดลับดีๆของการทำผักกะหล่ำให้กรอบและหวานค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ